วันนี้เดินวันที่ 2นะครับผมก็มาอยู่จุดตรงสถานีรถไฟกำแพงเพชรนะครับผมจุด แรกที่เราได้ทำการหยุดเดินที่สถานีจตุจักรนะครับผม เดี๋ยวก็จะทำการเดินต่อไปนะครับผมตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับผมกดติดตามนะครับ นี่อยู่ตรงจตุจักรมาร์เก็ตนะครับผมจะเดินที่จุดเมื่อวานนะครับผมเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินทางต่อไปนะครับ
ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะครับผมตลาดนัดจตุจักร ยังเปิดไม่กี่ร้านนะครับผม เดินผ่านต่อไปนะครับ ตลาดนัดจตุจักรช่วง 9:30 นะครับผมตอนนี้ ยังเงียบเหงาอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราเดินต่อไปนะครับผม โซนนี้เป็นโซนของเสื้อผ้าวัยรุ่นนะครับผม ยังเงียบเหงาอยู่ ยังเช้าอยู่บรรยากาศก็เลยจะเงียบเหงาอยู่นะครับผม รอช่วงสายๆเย็นๆก็จะคึกคักนะครับผม ตอนนี้อยู่ตลาดนัดจตุจักรแถวประตู 3นะครับผม กำลังเดินเข้าต่อไปนะครับ ตอนนี้อยู่ในโซนของเสื้อผ้ามือสองนะครับผม ก็จะมีเสื้อผ้ามือสองมากมาย ในบริเวณนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะหาประตูทางออกที่จะเดินผ่านถนนใหญ่ต่อไปนะครับ ตอนนี้เราเดินอยู่ตรง โซนเสื้อผ้ามือสองนะครับผมที่ตลาดนัดจตุจักรครับ เดี๋ยวก็จะหาทางออก เพื่อที่จะออกเดินถนนใหญ่ต่อไปนะครับ ก็เดินออกสู่ถนนใหญ่นะครับผม ทางเชื่อมต่อไปยัง BTS นะครับผมและก็จุดต่างๆนะครับ ตอนนี้คนยังน้อยอยู่ ผมก็เลยเดิน ได้สะดวกหน่อยนะครับผม มาติดตามต่อไปนะครับ เดินผ่านสวนจตุจักรครับผม ระยะทางอีกยาวไกลครับผมกว่า จะถึงจุดหมายนะครับ
ตอนนี้เดินมาถึงสวนจตุจักรแล้วนะครับผม นี่คือป้ายสวนจตุจักรนะครับ ก็ เดินจากตลาดนัดจตุจักรมาถึงสวนจตุจักรครับผม เดี๋ยวก็จะไปยังจุดอื่นต่อนะครับ ตามนี้นะครับผม ตอนนี้เดินมาถึงสวนจตุจักรแล้วนะครับผม ก็เดินจากตลาดนัดจตุจักรมานะครับผม ติดตามภารกิจ การเดินเท้าจากวัดพระแก้วมรกตไปยัง จังหวัดสุรินทร์นะครับผม เป้าหมายต่อไปก็จะเป็นที่วัดพระศรีมหาธาตุ ติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้เดินขึ้นสะพานลอยมาถึง บริเวณ หน้าแยกลาดพร้าวนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปต่อทางเส้นพหลโยธินนะครับ จะผ่านเซ็นทรัลผ่าน หลายจุดเลยนะครับผม ก็กดติดตามการเดินทางต่อไปด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่ในบริเวณพื้นที่สวน สมเด็จย่านะครับผม ที่เคารพศรัทธามากๆนะครับผม นะสมเด็จย่านะครับผม มีครั้งหนึ่งเคยฝันถึงพระองค์ท่านนี้นะครับผม แล้วตอนนั้นก็ซาบซึ้งใจ ก็มามากมายเลยนะครับผม จะเดินต่อไปยังจุดอื่นต่อไปนะครับ
เราจะเดินผ่านสวนสมเด็จย่าเป็นจุดอื่นต่อไปนะครับผม
ตอนนี้กำลังเดินผ่าน หน้าห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผม จุดหมายต่อไปจะเป็นที่ไหนนะครับผมติดตามนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงหน้าทางเข้าเซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผม ก็ได้เดินผ่านมาถึงจุดหมายนี้นะครับผมเดี๋ยวเดินไปยังที่อื่นต่อไปนะครับผม ตอนนี้นะครับ ตรง ทางลาดพร้าวนะครับ
ตอนนี้เดินผ่านโรงเรียนหอวังนะครับ
ตอนนี้เดินมาถึงแดนเนรมิตนะครับผมสถานที่ความทรงจำในวัยเด็กของผมที่คุณพ่อคุณแม่นะครับผมเคยพามาเที่ยวเล่นสมัยเด็กครับผม ยังจำได้ใจเลยครับผมกับเครื่องเล่นมากมายครับที่เล่นอย่างสนุกสนานนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เป็นความทรงจำ เป็นของทรงจำหนึ่ง เก็บไว้ในบันทึกความทรงจำชีวิตนะครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปครับผม ตอนนี้เดินมาถึงเมเจอร์รัชโยธินแล้วนะครับผม สถานที่ที่เคยมาดูหนัง ต่างๆนะครับผม แวะดูหนังดีไหมเนี่ย ระหว่างพักผ่อนระหว่างเดินทาง แต่ยังไม่ถึงจุดมุ่งหมายเลยนะครับผมวันนี้ เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับผม
ตอนนี้อยู่ต้นซากุระสวยๆที่ เมเจอร์รัชโยธินนะครับผม เดี๋ยวเดินทางต่อไปนะครับ อาหารเช้าและก็อาหารเที่ยงของ วันนี้นะครับผม เดินมา พอดีแวะเจอร้านพอดีก็เลยแวะมาทานนะครับผมเป็น ยำไข่ดาวกับ ผัด วุ้นเส้นนะครับผม มาทานกันนะครับ ตอนนี้อยู่แยกมหาลัยเกษตรนะครับผมนะครับ เราเดินข้ามแยกนะครับ
ตอนนี้เดินมาถึง หน้าทางเข้า มหาวิทยาลัยเกษตรนะครับผม เดินต่อไปนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินผ่าน กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับผม ใกล้ๆกับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม
ตอนนี้เดินมาถึงคณะ แพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับผม เดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับผม เดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเกษตรนะครับผม เดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับผมเดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงหน้ากองบังคับการปราบปรามนะครับผม เดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับผม เดินต่อไปนะครับ
ตอนนี้เดินมาถึงกรมป่าไม้แล้วนะครับผม เดินต่อไปที่อื่นต่อไปนะครับ วันนี้ข้าพเจ้านายประสิทธิ์นามสกุลมีพิษ ได้มาทำการกราบไหว้หลวงพ่อร5นะครับผมเพื่อที่จะ ทำการเดินเท้าจากวัดพระแก้วมรกตยังจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ขอให้พระองค์คุ้มครองตลอดการเดินทางนี้ครับผม และขอให้บุญบารมีของพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะครับผมได้คุ้มครองตลอดการเดินทางนะครับผม วันนี้ที่กรมป่าไม้นะครับเดี๋ยวเดินทางไปที่อื่นต่อไปนะครับผมแล้วพบกันนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ศาลพระพรหมกรมป่าไม้นะครับผมเตรียมตัวออกเดินทางต่อไปนะครับผมหลังจากกราบมา กราบสักการะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในที่นี้เลยนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่พระภูมิชัยมงคลนะครับผมที่อยู่ที่ กรมป่าไม้นะครับผม กราบไหว้ขอพรจากท่านนะครับผมเพื่อเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ ตอนนี้มากราบพระที่อยู่ในกรมป่าไม้นะครับผมขอให้ท่านได้คุ้มครองเดินทางปลอดภัยนะครับผมจะพบกันระหว่างทางนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่เจ้าแม่ตะเคียนทอง ที่กรมป่าไม้นะครับผม เดี๋ยวไปดูนะครับผมว่าท่านมีองค์ใหญ่โต มากมายขนาดไหนนะครับผม อยากจะอนุรักษ์ไว้นะครับผม เพื่อเป็นบุญบารมีให้กับลูกหลาน ต่างๆต่อไปนะครับผมนี่คือต้นตะเคียนทองที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับผมที่ อยู่ที่กรมป่าไม้นะครับผม ลำต้นของท่านนะครับผมสูงยาวสวยงาม มากๆเลยครับผมครับเห็นว่าลำต้น สวยงามยาวมากนะครับผม เป็นลำต้นที่ มีความศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับผม ก็ขอบุญบารมีจากองค์ท่านนะครับผมเพื่อให้ข้าพเจ้าได้ทำโครงการประชาชนพัฒนาประเทศไทยทำใหญ่ทั่วประเทศนะครับผมที่เห็นการส่วนหนึ่งคือทำการปลูกต้นไม้ปลูกป่าปลูกอะไรต่างๆมากมายนะครับผม แล้วก็ได้ปลูกต้นตะเคียนทองต่างๆในพื้นที่ด้วยนะครับผมเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตนะครับผม
ตอนนี้อยู่ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชแล้วก็ กรมป่าไม้นะครับผมเตรียมออกเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้อยู่ที่กรมป่าไม้นะครับผมเตรียมมุ่งหน้าไปวัดพระศรีต่อไปนะครับ นี่อยู่ตรงศูนย์บริการ สาธารณสุขบางเขนนะครับผมเตรียมมุ่งหน้าเดินต่อไปนะครับ ออกลุย ตอนนี้เดินผ่านมหาวิทยาลัยศรีปทุมนะครับผม ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ พอดีว่าเดินฝั่งนี้ หน้าผมก็เลยไม่ได้ข้ามไปนะครับผมเดี๋ยว จะไปที่วัดพระสิงห์ต่อนะครับผม ตอนนี้เดินผ่านโรงเรียนบางบัวนะครับผม
เดินผ่านกราฟฟิตี้นะครับผมที่ ถ่ายทำนะครับผม ตรง ทางข้ามสะพานนะครับ ตอนนี้กำลังเดินข้ามสะพานนะครับผม ไม่ใช่เรียกออกโทรออกไปเลยจ้ะ เดินต่อไปนะครับ ตรงสะพานข้ามคลองกันยานะครับผมวัดอยู่ไกลๆนะครับผม เป็นสะพานที่ ข้ามคลองนะครับผมที่ คลองใหญ่ในชุมชนเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวไปต่อนะครับจุดต่อไปนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงกรมทางหลวงชนบทนะครับผมเสียงรถอาจจะดังหน่อยนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงกรมทางหลวงชนบทนะครับผม เดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครเขตบางเขนนะครับผม เดินต่อไปนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงบ้านบางเขนแล้วนะครับผม บ้านบางเขนครับเดินต่อไปนะครับ เดินมาถึงวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนแล้วนะครับผม เดี๋ยวเข้าไปกราบไหว้สักการะท่านก่อนนะครับ โรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดมหาธาตุนะครับผม ตอนนี้อยู่หน้าทางเข้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับผม เดินเข้าไปนะครับกำลังเดินเข้าไป ตอนนี้อยู่หน้าทางเข้าวัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับผม เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้กราบสักการะท่าน เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิตของท่านนะครับผม ครับผม กับเหรียญ ถวายพระครับผม ตอนนี้อยู่ที่ต้นศรีมหาโพธิ์ ที่ วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับผม ก็ได้มากราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่อยู่ในวัดนี้นะครับผมเพื่อคุ้มครองให้ตลอดการเดินเท้าจากวัดพระแก้วมรกตไปยังจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สำเร็จลุล่วงนะครับผมวันนี้เป็นวันที่2นะครับผมเดินมาถึงวัดพระศรีนะครับผมเดี๋ยวจะเดินต่อไปต่อนะครับผมจะถึงจุดไหนยังไงก็จะรายงานต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับผมขอบุญบารมีของทุกท่านนะครับผมทุกพระองค์นะครับผม ได้โปรดช่วยคุ้มครองตลอดการเดินทางนี้ให้สะดวกราบรื่นตลอดการเดินทางนะครับผมและสำหรับใครท่านใดที่พบเจอผมในระหว่างทางก็สามารถทักทายกันได้นะครับผมยินดีนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เจดีย์ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนนะครับผม มากราบไหว้สักการะขอพรจากท่านนะครับผม
ปลุกไงก็ไม่ตื่น อ๋อตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วโอ้ยไม่น่าปลุกเลย ตอนนี้ทำบุญที่วัดพระศรีมหาธาตุเสร็จแล้วนะครับผม เตรียมตัวเดินทางไปยังจุดอื่นต่อไปนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่อนุสาวรีย์พระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ที่แถว พุทธวิทยาลัยนะครับผม ก็ได้มากราบไหว้ท่านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้การเดินทางครั้งนี้ปลอดโปร่งโล่งสบายปลอดเดินทางนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงอาคารพุทธวิทยาลัยนะครับผม ขอเดินทางต่อไปนะครับ
ตอนนี้เดินถึงหน้าสภาทนายความนะครับ
ตอนนี้เดินเท้ามาถึงตลาดยิ่งเจริญ สะพานใหม่นะครับผม แล้วก็จะ แวะทำบุญตรงนี้หน่อยหนึ่งครับผม เพื่อความเป็นสิริมงคลชีวิตนะครับ
ตอนนี้5 โมงเย็นเพิ่งถึงสะพานใหม่ ยังไม่ถึงฟิวเจอร์เลยครับ 5 โมงเย็นแล้วเพิ่งถึงตลาดยิ่งเจริญนะครับผม ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับผม เดี๋ยวตั้งใจเดินถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับผม ตอนนี้เดิน ข้ามผ่าน คลองนะครับผมตรง สะพานใหม่นะครับ เดี๋ยวก็เดินต่อไปยังจุดอื่นนะครับผม จุดหมายของเราคือ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ตอนนี้5 โมงครึ่งแล้วยังไม่ถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับผม เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับ
เจอน้องๆน่ารักนะครับผม พร้อมกับหมาดำหมาดำไปไหนแล้วก็ไม่รู้เมื่อกี้ <laughs> อยู่นู่นแล้วหมาดำ <laughs> เข้าตรงสะพานทางขึ้นนะครับผมเนี่ยน้องขายอะไรเนี่ย กระเป๋าไว้ใช้ทำอะไร
เอาไว้ใช้ใส่ เงินใส่โทรศัพท์ก็ได้
อ๋อทำจากอะไรอ่ะ
ทำจากกระดาษ
กระดาษเรียนเหรอ <laughs> แล้วได้เงินเอาไปทำอะไร
เอาเก็บไว้ใช้ครอบครัว
<laughs> ซื้อขนม หมาดำมาแล้ว ตอนนี้คือทางที่จะขึ้นไป สะพานนี่สะพานอะไร ฮะ สะพานคลอง อ๋อสะพานคลอง เดี๋ยวจะอุดหนุนน้องนะครับผมนิดหน่อยให้เป็นค่าขนม <laughs> พอดีว่ารู้เปล่าว่าพี่เดินไปไหนเนี่ย รู้ไหมว่าเดินจากไหนมา เดินจากวัดพระแก้วเคยไปวัดพระแก้วเปล่า เดี๋ยวมีโอกาสโตขึ้นก็ค่อยไปนะ เดี๋ยวพี่จะเดินไปจังหวัดสุรินทร์ รู้จักจังหวัดสุรินทร์ป่ะ เดี๋ยวโตขึ้นไปก็ได้เห็นความทรงจำนี้ก็จะรำลึกถึงว่ามีโอกาส ครั้งหนึ่งเราเคยพบเจอกัน น้องขายกระเป๋ากระดาษนะครับผมตอนแรกอันละ5 บาท 2 อัน10 บาท ตอนนี้ให้ไป10 บาทแล้วน้องบอกว่า ขออีก10 บาทหนึ่ง <laughs> ก็ให้เป็นค่าขนมนะผมเพราะว่าความน่ารักของน้องนะผม โอเคอ่ะให้น้องอีก10 บาท เดี๋ยวนะ อ่ะของ อ่ะโอเค โชคดี เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตอนนี้เดินผ่านฐานทัพ อากาศนะครับผมดอนเมืองนะครับ เดี๋ยว ไปยังจุดหมายต่อไปนะครับผม ตอนนี้เดินมาถึงหน้าประตูฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับผม ประตูที่5นะครับผม ก็เดี๋ยวเดินต่อไปนะครับผม ขอบุญบารมีของในหลวงร.10นะครับผมคุ้มครองตลอดการเดินทางด้วยนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลภูมิพลนะครับ เดี๋ยวเดินเท้าต่อไปนะครับผมตามจุดมุ่งหมายนะครับผม เดี๋ยวเดิน ขึ้นสะพานลอยนะครับผมขึ้นบันไดเลื่อนนะครับผมข้ามไปฝั่งนู้นนะครับผมฝั่ง ทางด้านนี้รู้สึกว่าเงียบเหงานะครับผมเพราะว่า มี เป็นเขตสนามบินเป็นเขตทหารนะครับผมเดี๋ยวไปฝั่งโน้นแทนนะครับผมเผื่อหาอะไรกินด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ BTS โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ โรงพยาบาลภูมิพลไปนะครับผม ตอนนี้เดินผ่านกรมแพทย์ทหารอากาศนะครับผม ตอนนี้ผ่านสมาคมเวชศาสตร์การบินแห่งประเทศไทยนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงกองเวชศาสตร์ป้องกัน กรมแพทย์ทหารอากาศนะครับผมตอนนี้อยู่ตรงแก้วทอรักนะครับผม ไฟใหญ่มากเลย ตรงหน้าร้านค้าสวัสดิการนะครับผมตอนนี้เดินผ่านมาถึงหอประชุมกองทัพอากาศนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็มีสมาคมแม่บ้านอยู่ด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ตรงป้ายสโมสรนายทหารประทวนนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงป้ายโรงเรียนวิทยาวนาลัยนะครับผมตอนนี้เดินถึงหน้า ทางขึ้น BTS พิพิธภัณฑ์ฐานทัพอากาศนะครับผม 6:15 6:20 กว่าแล้ว ยังไม่ถึงไหนเลยนะครับผมเดี๋ยวเดินต่อไปนะครับตอนนี้เดินมาถึงหน้าหอประชุม การตรัสนะครับผม แล้วก็
ฝั่งตรงข้ามเป็น พิพิธภัณฑ์ทหารอากาศนะครับ ตอนนี้เดินมาถึงหน้าอนุสาวรีย์การบินกองทัพอากาศนะครับผม ตอนนี้เวลา 18:30 กว่าแล้วนะครับ ยังไม่ได้ที่พักยังไม่ถึงจุดหมายนะครับผม เดินต่อไปนะครับ กล้องอาจจะสว่างนะแต่จริงๆเริ่มมืดแล้วนะครับผมนี่นะครับผมอุทยานการบินกองทัพอากาศนะครับผม เครื่องบินสวยงามครับ ตอนนี้อยู่ตรงคปอนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงกองบัญชาการ ควบคุม การป้องกันทางอากาศนะครับผม ตอนนี้อยู่ตรงเสียมนามหานครนะครับผม อยู่ตรงแถวแยกคปอนะครับ เป็นตลาด นัดนะครับผม นี่อยู่ที่ประตูสู่กรุงเทพที่บางกอกเกตพลาซ่านะครับผม เป็นตลาดนัดนะครับ เยอะมากมายเลย ของกินเยอะมากนะครับผม ตอนนี้เครื่องบินกำลังลงอยู่นะครับผม ตอนนี้ทุ่ม 24 นาทีนะครับผมเพิ่งเดินมาถึงสนามกีฬาธูปะเตมีย์นะครับ หนทางอีกยาวไกลเลยวันนี้ ยังไม่รู้ว่าจะพักที่ไหนดี เดี๋ยว เดินไปอีกหน่อยครับผมเดี๋ยวถึงเซียร์รังสิตก่อนนะครับผมเดี๋ยวว่ากันนะครับผม ตอนนี้เดินมาถึงกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์นะครับผม ยังไม่ถึงเซียร์เลยครับ ก็เลยตั้งเป้าว่าฟิวเจอร์ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงไหนเลย
ตอนนี้เวลา 1 ทุ่ม 43 นาที เพิ่งเดินมาถึงเซียร์รังสิตนะครับผม ก็ เดี๋ยว ตัดสินใจก่อนว่าจะยังไงต่อนะครับผมเพราะว่าตอนแรกตั้งเป้าหมายว่าจะเดินถึงฟิวเจอร์นะครับแต่ก็ไม่ถึงนะครับผมตอนนี้อยู่ตรง เซียร์รังสิตนะครับผมตอนนั้นเป็นบิ๊กซีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นฝั่งเซียร์รังสิตนะครับผม เดี๋ยวคงได้หาอะไรทานนะครับผมแล้วก็ตัดสินใจว่า จะยังไงต่อไปนะครับผมตอนนี้ 1 ทุ่ม 52 นาทีนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ป้ายเซียร์รังสิตนะครับผม ด้านหลังเป็นศาลพระภูมินะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสิ้นสุดของวันนี้นะครับผม เดี๋ยวหาที่พัก หาที่อะไรกินก่อนครับผมไม่ได้กินอะไรเลยนะครับผมกินตอนเที่ยงมาอะไรเนี่ยนะครับผมแล้วก็อะไรก็เดินมาตลอดเวลา วันนี้ก็ยังไม่ได้ลงรูปลงอะไรเท่าไหร่เลยครับผมเดี๋ยวก็จะอัปเดตต่อไปนะครับผมแล้วก็จะหาที่พักนะครับผม ก็คงจะตัดสินใจกลับไปที่พัก เดิมนะครับผมเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาใหม่ทีนะครับผมเพราะว่า ตรงนี้น่าจะหาที่พักยากแล้วครับผมเพราะมันเป็นจุดศูนย์กลางของ ห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆครับผมแล้วก็ เดี๋ยวค่อยทำภารกิจใหม่ในพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวมาอัปเดตต่อไปอีกทีนะครับสวัสดีครับ